Good morning everyone ค่ะ student. How are you today? Teacher, I am very good today นะคะ วันนี้นะคะคุณครู จะมาสอนเรื่องของ แรงโน้มถ่วงของโลกนะคะ แรงโน้มถ่วงของโลกคืออะไร นะคะ แรงโน้มถ่วงของโลกนะคะลูกก็คือ แรงนะคะที่วัตถุนะคะไม่ล่องลอยนะคะอยู่บนโลกเนาะวัตถุที่มีมวลมีน้ำหนักนะคะ จะ อยู่กับพื้นดินนะคะหมายถึงว่าเราเดินตามพื้นดินอะไรเงี้ยเพราะเราจะมีแรงโน้มถ่วงของโลกนะคะหรือเขาเรียกว่าแรง mg นะคะ M ก็คือมวลนะคะของวัตถุอย่างเช่นเรามนุษย์เรามีน้ำหนักเนาะคิดเป็นกิโลกรัมอย่างเงี้ย G ก็คือแรงโน้มถ่วงของโลกนะคะที่วัตถุ นะคะไม่ล่องลอยอยู่แบบในอวกาศอย่างเงี้ยนะคะก็คือวัตถุเนี่ยจะยึดติดไม่ใช่ยึดติดสิ จะอยู่บนพื้นดินเนาะเช่นใบไม้ร่วงฝนตกอะไรอย่างนี้นะคะก็คือจะเป็นสิ่งของที่อยู่บนที่สูงนะคะร่วงลงสู่ที่ต่ำก็คือพื้นดินนะคะทุกอย่างเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามนะคะก็จะอยู่บนพื้นดินนะคะเขาจึงเรียกว่าแรงโน้มถ่วงของโลกเนาะ นะคะเรามารู้จักกับเซอร์นะคะเซอร์ไอแซคนิวตันนะคะ หรือหน่วยของแรงนะคะก็คือนิวตันก็คือ F F เท่ากับ mg F คือแรง M คือมวล G คือแรงโน้มถ่วงเนาะ เดี๋ยวเราจะมารู้จักในลำดับถัดไปนะลูกเนาะ ซึ่งเซอร์ไอแซคนิวตันเนี่ยเขาไปนั่งอยู่ใต้ต้นหรือว่าไปนอนอยู่ใต้ต้นแอปเปิลเนาะแล้วทีนี้เขาก็พบว่าลูกแอปเปิลเนี่ยพอมันสุกใช่ไหมลูกแล้วมันก็เหมือนแบบว่ามันก็ร่วงลงมาใส่เขาบนหัวเขาเขาก็เลย ได้ค้นพบว่า ทฤษฎีแรงโน้มถ่วงของโลกเนี่ยก็คือแรง mg โดยเขาเกิดการสังเกตนะคะแล้วก็ดูนะคะว่าสิ่งของต่างๆนะคะที่อยู่บนโลกเนี่ยมันจะร่วงลงสู่พื้นดินเนาะ อันนี้คุณครูก็มีคลิปให้ดูนะลูก อันนี้ก็จะเป็นคลิป แรงโน้มถ่วงเนาะ เดี๋ยวจะให้ดู อันนี้เป็นลักษณะของแรงโน้มถ่วงนะลูกเนาะ จุดศูนย์กลางของโลกของเราก็คือแมกมาใช่ไหมที่อยู่ใต้เปลือกโลกลงไปเนี่ย นะคะ มนุษย์เราก็จะอาศัยอยู่บนเปลือกโลกตรงนี้ เขาบอกว่า ตำแหน่งของแรงโน้มถ่วงที่กระทำต่อวัตถุนะคะจะเพิ่มขึ้นตามมวลของวัตถุนั่นเองถ้าวัตถุเรามีมวลมากมีน้ำหนักมากนะมันก็จะทิ้งตัวลงสู่พื้นดินของเราเนี่ยมากเหมือนกันเนาะอย่างเช่น เครื่องบินเวลาเราลงสู่พื้นดินก็จะมีแรงกระแทกมากนะคะหรือสิ่งของที่หนักๆพอเราโยนขึ้นไปที่สูงใช่ไหมลูกแล้วเวลาตกลงมานะมันก็จะมีแรงอัดมาก อย่างจรวดเนาะจรวดเนี่ยเขาก็จะปล่อยไปสู่อวกาศเนาะเวลาไอ้ถังเชื้อเพลิงที่เขาไม่ได้ใช้แล้วเขาปล่อยอ่ะมันจะร่วงลงสู่พื้นดินหรือว่าร่วงลงสู่ ทะเลเนาะลูกแล้วแรงอัดกระแทกมันจะแรงมันจะเหมือนแบบคล้ายๆระเบิดเลยแต่ว่ามันร่วงลงสู่ท้องทะเลใช่ไหมมันก็จะเป็นรัศมีวงกว้างของวัตถุเนาะมันจะทำให้น้ำเนี่ยพุ่งกระจายมากเพราะฉะนั้นเวลาเขาปล่อยจรวด หรือยานเนาะเขาก็จะไปในที่ที่โล่งกว้างไม่ค่อยมีแบบ บ้านเรือนหรือประชาชนอยู่เนาะเพราะว่ามันจะได้รับแรงกระทบกระเทือนหรือแรง สั่นไหวนั่นเองเนาะ อย่างเราก็จะอาศัยอยู่บนเปลือกโลกใช่ไหมอันนี้ก็จะเป็นเนื้อโลกใช่ไหมเนื้อโลกก็แปลว่าจะเป็นของเหลวก็พวกแบบแมกมาอะไรอย่างเงี้ยพอแมกมาที่มันอยู่ในภูเขาพอมันระเบิดออกมันก็จะกลายเป็นลาวา นะคะเป็นลาวาเสร็จแล้วมันเย็นตัวมันก็จะกลายเป็นพวกหินอัคนีเนาะ ต่อไปมาดูประโยชน์ของแรงโน้มถ่วงของโลกเราทำให้มนุษย์เนี่ยอาศัยแล้วก็ยืนอยู่บนโลกหรือบนเปลือกโลกได้นะคะไม่ล่องลอยเหมือนเราไปในอวกาศอวกาศไม่มีแรงโน้มถ่วงของโลก เขาถึงต้องใส่เสื้อหรือว่าชุดอวกาศใช่ไหมแล้วก็มีถังออกซิเจนนะคะแล้วก็ต้องมีที่ยึดเหนี่ยวระหว่าง ตัวชุดนักบินอวกาศกับตัวยานเชื่อมต่อกันเป็นสายเพราะว่าถ้าสายหลุดเราก็จะล่องลอยไปในอวกาศที่มืดมิดเลยเนาะ ทำให้มีสิ่งของต่างๆไม่ล่องลอยในอวกาศใช่ไหมก็จะยึดติดอยู่บนพื้นเปลือกโลกหรือพื้นดินเราทำให้น้ำนะคะที่ไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำอย่างเช่นน้ำตก นะไม่ใช่น้ำตกข้าวเหนียวหมูอะไรอย่างนี้นะลูกเป็นน้ำตกแบบไหลลงสู่พื้นดินเนาะหรือลำธารน้ำฝนจากท้องฟ้าเมื่อเกิดฝนตกก็จะไหลลงก็จะตกลงสู่พื้น โลกเนาะแล้วก็กลายไปไหลไปตามแหล่งน้ำ มาดูข้อจำกัดของแรงโน้มถ่วงนะคะเขาบอกว่าไม่ว่าเราจะทำกิจกรรม สวนทางกับแรงโน้มถ่วงของโลกจะรู้สึกเหนื่อยเพราะว่าเหมือนกับเราไปต้านแรงโน้มถ่วงเหมือนแรงผลักอะ เหมือนกับเราเอาแม่เหล็กขั้วบวกนะลูกนะเอาแม่เหล็กขั้วบวกกับขั้วบวกมาต่อกันอย่างเงี้ยมันจะเกิดแรงผลักกันก็เปรียบเสมือนเรา ต่อต้านแรงโน้มถ่วงของโลกนั่นเองถ้าเราเอาขั้วบวกกับขั้วลบ มาใกล้ชิดกันมันจะดูดกันแต่ถ้าเราเอาขั้วบวกกับขั้วบวกมาใกล้กันมันจะเกิดแรงผลักกันก็คือเหมือนกับคล้ายๆเราเนี่ยไปต้านทานแรงโน้มถ่วงของโลกนั่นเอง นะคะทำให้มนุษย์ไม่สามารถกระโดดในที่สูงๆได้เพราะว่า มนุษย์เรามีน้ำหนักไหมลูกเรามีน้ำหนักมีมวลใช่ไหมเราก็ต้องตกจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำเนาะเมื่อทำสิ่งของบางอย่างหล่นลงพื้นจะทำให้เกิดการชำรุดอาใช่อย่างเช่นแก้ว ใสๆหรือแก้ว เขาเรียกแก้วอ่ะแก้วคริสตัลแก้วน้ำเราอะไรเงี้ยแหละพอเรากินใช่ไหมเราทำร่วงหลุดมืออะไรมันก็จะตกแตกเพราะมีมวลมากแล้วก็แก้วเรามันเปราะบางด้วยเกิดการชำรุดแต่ถ้าเป็นของที่แบบเป็นมวลที่มีน้ำหนักเบาอย่างเช่นแก้วพลาสติกขวดน้ำพลาสติก ร่วงลงสู่พื้นดินจะไม่แตกแต่อาจจะเกิดเสียงดังเนาะ ต่อไปมาดู ปัจจัยที่มีผลต่อน้ำหนักของวัตถุนะลูกคุณครูมีคลิปให้ดูนะคะ ปัจจัยที่มีผลต่อน้ำหนักของวัตถุมีอะไรบ้างมวลของวัตถุ ถ้าวัตถุมีมวลน้อยแรงโน้มถ่วงของโลกที่กระทำต่อวัตถุก็จะมีค่าน้อย แต่ถ้าเรามีมวลมากแรงที่กระทำแรงโน้มถ่วงของโลกที่กระทำต่อวัตถุก็จะมีมาก นะคะก็เหมือนครูบอกแล้วว่าถ้ามวลเรามากนะคะ มันก็จะทำกระทำต่อแรงโน้มถ่วงมากถ้ามีน้อยเราก็กระทำต่อแรงโน้มถ่วงน้อยเนาะ อย่างของอันนี้เป็นอะไรเป็นตะกร้า pineapple เนาะสับปะรดใช่ไหมมีมวลเท่าไหร่ มีน้ำหนัก 9.8 นิวตันหรือคิดเป็น 1 กิโลกรัม แอปเปิลเนาะตะกร้าแอปเปิล มีน้ำหนัก 49 นิวตันหรือคิดเป็น 5 กิโลกรัมแน่ เขาบอกว่าถ้ามีวัตถุที่ห่างจากจุดศูนย์กลางของโลกแล้วเกิดแรงดึงดูดของโลกขึ้น จะทำให้วัตถุนั้นมี วัตถุนั้นที่กระทำต่อวัตถุมี มวลหรือมีน้ำหนักลดน้อยลง โอเคเดี๋ยว คุณครูมีใบงานให้ด้วยนะคะเดี๋ยวคุณครูจะเปิดใบงานให้ดูเนาะ ใบงานเป็นมวลและน้ำหนักของวัตถุนะลูกเดี๋ยวครูจะอธิบายให้ฟังเนาะ ดูนะ เขาบอกว่าให้นักเรียนเนี่ยเติมคำตอบลงในช่องว่างให้สมบูรณ์เขาถามว่าเด็กชายดินสอ pencil pencil ดินสอนะคะไม่ใช่ดินสอสิดิน soil นะคะ soil S O I L soil ของเด็กชายขอ นะคะ แล้วก็ดินของเด็กหญิงกอหนักกว่าของเขาเราจะเติมอะไรระหว่างเด็กหญิงกอ ถือดินก้อนเล็กเด็กชายขอถือดินก้อนใหญ่ ดินของเด็กหญิงกอเขาบอกว่ามีน้ำหนัก นะคะ เบากว่านะคะมีน้ำหนักเบากว่า จริงหรือเปล่านะคะเขาบอกว่าเด็กชายขอถือดินก้อนใหญ่ นะคะ ดินของเด็กชายขอนะคะถือดินก้อนใหญ่ดินของเด็กหญิงกอมีน้ำหนักเบากว่าแสดงว่าระหว่าง เด็กหญิง ระหว่างเด็กชาย นะคะจะเติมอะไรระหว่างถือดินก้อนเล็กกับถือดินก้อนใหญ่เนาะ แล้วก็ต้องบอกด้วยว่า ด้านหลังเนี่ยเราจะเติมอะไรระหว่างหนักกว่าเบากว่าใช่ไหม ใครถือเด็กหญิงกอไก่ ถือดินก้อนเล็กแสดงว่าน้ำหนักต้อง เบากว่าใช่ไหม เด็กชายขอ ไข่ถือดินก้อนใหญ่ต้องมีน้ำหนักมากกว่าเราจะเติมอะไร นะคะเหมือนกันเลยข้อสองก็เหมือนกันเนาะ ข้อสามเด็กชายอ้วนมีน้ำหนักมากกว่าหรือน้อยกว่าเด็กชายผอมเราต้องอ่านข้อความตรงนี้ก่อนแล้วเราถึงจะเอาข้อความตรงนี้มาเติมข้างหน้า เด็กชายอ้วนกำลังยืนชั่งน้ำหนักเด็กชายผอมกำลังยืนชั่งน้ำหนักระหว่างเด็กชายอ้วนกับเด็กชายผอมใครมีน้ำหนักมากกว่ากันหรือเบากว่ากันก็เติมลงไป ข้อที่ 4เหมือนกัน จากดินของเด็กชายขอมีน้ำหนักมากกว่าดินของ เด็กหญิงกอ เค้กของเด็กหญิงคอหนักกว่าเค้กของเด็กหญิงงอ และเด็กชายอ้วนหนักกว่าเด็กชายผอมเพราะเหตุใด นะคะแล้วก็ตอบไปว่ามีมวลหรือมีปริมาตรอย่าลืมนะว่าแรงโน้มถ่วงของโลกเราคือ F เท่ากับ mg M คือมวล G คือแรงโน้มถ่วง เพราะฉะนั้นเราจะต้องตอบเป็นมวลนะลูก ข้ออื่นๆก็เหมือนกันเลยนะคะ ลองไปดูเนาะ สำหรับคลิป แรงโน้มถ่วงของโลกนะคะ ในวิทยาศาสตร์นะคะ ช่วงชั้นของเราป.4 เนาะ ก็คุณครูขอจบไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวอาทิตย์หน้า จะมาสอนเรื่องของวัตถุโปร่งแสง วัตถุทึบแสง วัตถุโปร่งใสนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ